สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ผมบ่าวลือจากอีสานบ้านสามพร้าวเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่มองพี้ละครับ อยู่ท่งนาพี้ละ โควิดระบาดครับ โรคระบาด บ่มีตลาดครับ บ่มีตลาดซื้ออยู่ซื้อกิน ตลาดปิด แบบบ่มีกำหนดเลยครับ ไปไสมาไสก็บ่ได้ แนวอยู่แนวกินก็หายากหาลำบากแล้วครับพี่น้อง ก็ต้องมาใส่ปลาหาปลาพี้ละครับ อยู่ท่งอยู่นาเฮาพี้ละ ไปกิน ได้บ่ได้ เดี๋ยวก็พาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้กำลังใส่มองอยู่ครับ สานี่ครับ ความลึกก็ประมาณ 4 เมตรนี่แหละครับ กว้างก็ยาวนี่ก็ประมาณไร่หนึ่งแหละครับนี่ ปลาเฮาก็ปล่อยมาหลายปีแล้วครับ ยังบ่สูบจักเทื่อเลยครับนี่ ก็ 5-6 ปีได้แล้วครับนี่ ที่เฮาปล่อยเนี่ย มีปลาตะเพียน ปลานิล หลายปลาอยู่ครับนี่ แต่ว่าน้ำมันเลิกนี่ครับ น้ำมันเลิกมันกว้าง เฮาก็ลองเอามองมาใส่ไว้ มันสิได้บ่ มันสิได้กินแลงบ่พี่น้อง นี่ คันสิเอาแหมาหว่าน มันก็น้ำเลิกโพดครับ บ่ทันปลาครับ หว่านลงไปกว่าจะลงไปฮอดดิน ปลาไปก่อนครับ แล้วก็มากว้างอีกครับ เฮาก็ต้องอาศัยว่าใส่มองนี่แหละครับ ตอนนี้คนกางมองกำลังดึงมองไปฝั่งพุ้นนะครับ น้ำเลิกหลายก็ใส่ยากอยู่ครับ หลังจากที่เฮาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ยามกลับคืนครับ อ้าว ถืกแล้วพี่น้องนั่น ปลาหยังน้อนี่ กำลังปลดปลาอยู่ครับ โอ้ ปลานิลครับ ได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่พอเท่าใดครับ ประมาณ 3 นิ้วนี่ละ เอา ถืกอีกแล้วครับ นั่นตัวหนึ่ง ปลาหยังน้อนี่ อ๋อ ปลาตะเพียนครับบัดนี้ ตะเพียน โอ้ โตกำลังงามเลยครับนี่ ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ปลานิลตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็ยามไปเรื่อยๆ ครับ เอ้า อันนี้ก็ถืกอีกแล้วครับนี่ ตะเพียนสองตัว ปลานิลตัวหนึ่งครับ ได้สามตัว มาใส่มองครับนี่ มันหยัง หน่อไม้บ่ หน่อไม้ตัวนี้ โอ้ย หน่อไม้ครับ ยังหน่อน้อยครับ ยังบ่ใหญ่ ยังบ่ยาว เอาพวกยาวขึ้นไปแล้ว กำลังยามมองครับตอนนี้ ใส่มอง ใส่เสร็จแล้วเรากำลังยามกลับคืนครับ ใส่ปลาตะเพียนสองตัว ปลานิลตัวหนึ่ง สานี่ก็ยาวประมาณเกือบไร่ ไร่หนึ่งนี่แหละครับ ประมาณไร่หนึ่งครับนี่ ปลานี่ปล่อยโดนแล้วครับ ปล่อยหลายปีแล้ว 5-6 ปีแล้วครับ นี่ยังบ่สูบจักเทื่อหรอกครับ เพราะว่าน้ำมันเลิกครับ น้ำก็ประมาณ 4 เมตรพู้นละ ความลึกของน้ำ ปลานี่หลายอยู่ครับนี่ ปลาตะเพียน ปลานิลที่ปล่อยไว้นี่ ได้สี่ตัวพี่น้อง ปลาตะเพียนสองตัวครับ ปลานิลสองตัว